บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งผมจะมารีวิวเครื่องคั่วโอ่งแสตนเลสนะครับ ตามมาดูครับ ตัวนี้คือขนาด สิบหกคูณสิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้คือขนาด สิบแปดคูณยี่สิบ นิ้ว และเราจะมีขนาดใหญ่พิเศษครับ ลูกค้าสั่งเอาไว้ ก็เลยได้มีโอกาสดูใหญ่มากครับ รุ่นนี้คือขนาด ยี่สิบแปด นิ้วคูณ สามสิบ นิ้วนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องคั่วโอ่งแสตนเลสนะครับ ก็จะมีมอเตอร์ไว้ขับ แล้วก็ตัว ถังบรรจุวัตถุดิบครับ ถังคั่วโอ่งแสตนเลสนะครับ ตัวนี้คือคันโยก ไว้ปรับระดับให้ถังมันนอนลงมาหรือว่าตั้งเฉียงแบบนี้ได้ แล้วก็นี้แท่นวางเตาครับ มอเตอร์ครับ ถังคั่วครับ ถอดได้ คลายเกลียวตรงนี้ก่อนครับ ก็ เปิดถังขึ้นครับ วิธีใส่นะครับ ก็ สอดตรงนี้เข้าไปก่อน ปิดฝา แล้วจึง หมุนเกลียวล็อก ครับ เดี๋ยวเปิดฝาให้ดูภายในของ ถังคั่วขนาด ยี่สิบแปดคูณสามสิบ นิ้วนะครับ ใหญ่มากครับ ผมจะสาธิตวิธีการปรับระดับของถังนะครับ โดยที่จะมีการปรับได้สามระดับนะครับ เวลาเราปรับเราจะกดถังลงนะครับ แล้วก็คลาย กลอนล็อกออกครับ โยกคันโยกมาเพื่อที่จะล็อกใน step ต่อไปครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ โยกคันโยก step นี้ก็ได้ครับ เนื่องจากว่าเครื่องคั่วถังขนาด ยี่สิบแปดคูณสามสิบ นิ้วมีขนาดใหญ่มาก เวลาที่เราใส่วัตถุดิบเข้าไปอ่ะ มันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เวลาเราจะปรับระดับเลเวลของมันเนี่ย โดยใช้ระบบคันโยกเหมือนรุ่นเล็ก มันจะสร้างความลำบากให้กับผู้ใช้ครับ เครื่องคั่วรุ่นนี้ก็เลยใส่ ชุดทดเกียร์นะครับ เพื่อที่จะปรับสูงต่ำได้โดยทำอย่างนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องคั่วโอ่งแสตนเลสของบ้านจำปาสร้างอาชีพครับ หากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามและติดต่อเข้ามาได้นะครับ คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ